สวัสดีค่ะทุกคนในในวันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่อง Soda Channel กันนะคะ และในวันนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่กันในเกม Free Fire นะคะ ตอนนี้เราใช้รหัสไก่อยู่นะ เราก็จะมาทดลองปืนกันนะคะ ทุกคนและปืนที่เราจะมาทดลองกันในวันนี้เป็นปืนแรกเลยก็คือปืนลูกซองของเรานั่นเองนะคะที่ทำ damage ได้ดีที่สุดใน skin ลูกซองเลยนะ มาเดี๋ยวเราจะเริ่มกันกันที่การอัดตัว ไม่ใส่เกราะเลยจะอยู่ที่ สิบเจ็ด นะคะ damage ส่วน ส่วนถ้าใส่เกราะเลเวลหนึ่งนะคะทุกคน damage นะคะ เดี๋ยวปรับไปใส่เกราะก่อน damage นะคะทุกคนของลูกซองที่ใส่เกราะเลเวลหนึ่งนะ จะอยู่ใน damage สิบสอง นะคะ สิบสอง เนาะประมาณนี้นะคะทุกคนส่วนยิงหัวจะอยู่ที่ หกสิบเจ็ด นะคะทุกคน สิบเอ็ด สิบสอง ประมาณนี้นะคะ สั่งพิซซ่าได้ปะล่ะต่อไปนะคะเกราะเลเวลสองนะคะ จะอยู่ damage อยู่ที่ เก้า กับ สิบสอง นะคะ ประมาณนี้เนาะเก้า กับ สิบสอง นะทุกคน ต่อไปเกราะสาม เกราะสามนะคะทุกคนจะอยู่ใน damage นะคะทุกคนจะอยู่ที่ เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะคะ damage จะอยู่ที่ เจ็ด นะคะทุกคนถ้าเราใส่เกราะสามเนาะ damage จะอยู่ที่เจ็ด ส่วนเกราะสี่ damage ก็จะอยู่ที่ เจ็ด เช่นเดียวกันนะคะ ก็แปลว่าเกราะสามกับเกราะสี่เนี่ย damage น้อยมากเลยนะคะ อยู่ที่ เจ็ด ส่วนหมวกเลเวลหนึ่งนะคะ ในการยิงหัวนะทุกคนจะอยู่ที่ หกสิบเจ็ด นะคะ ก็แรงอยู่นะ พอหมวกสองจะอยู่ที่ ห้าสิบแปด และพอหมวกสามนะคะจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ส่วนหมวกสี่จะอยู่ที่ สี่สิบห้า นะคะ ก็หมวกสี่ก็เป็นอะไรที่แบบอันนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปทดลองกันในห้องฝึกยิงเลย ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็เข้ากันมาอยู่ในที่จุดซ้อมยิงกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่า ถ้าเราใช้ลูกซองเล่นเนี่ย เราจะสามารถสังหารคนในนี้ได้ทั้งหมดกี่คนนะคะทุกคน ทุกคนคิดว่ากี่คนก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ โอเคมาตอนนี้เมื่อกี้สังหารไปได้หนึ่งคิวแล้วนะคะ ตอนนี้สองคิวแล้วค่ะทุกคน รอดูไปเรื่อยๆเลยละกันนะทุกคน ขอโทษนะคะที่ยิงแต่ตัวนะคะ เพราะว่าเรายิงหัวไม่เก่งเนาะทุกคนก็อาจจะเห็นว่ามันเหลืองเหลืองอ๋อยเลยก็ได้นะเนี่ยนะ เพราะว่ายิงหัวไม่เก่งนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคน มา ตอนนี้เราก็สังหารไปแค่สองคิวเท่านั้นเองนะคะทุกคน คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้จะทำคลิปอะไรไง ก็เลยทำคลิปทดลองปืนไปแล้วกัน โอเคค่ะโดนแปะหัวไปหนึ่งทีนะคะ ก็สังหารไปสามคน มาสังหารไปสี่คนแล้วค่ะ double kill เลยนะคะ มา triple kill นะคะสาม kill เรียบร้อย ใครอยากให้เราเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ลงมาบอกนะคะ ตายไปแหละเลยนะทุกคน สังหารไปห้า kill เท่านั้นนะคะทุกคน อันนี้เราอาจจะใช้เวลาอัดไม่นาน อุ้ยมีพุ่มไม้ด้วยทุกคน สงสัยเขาแปลงร่างเป็นหงอคงหรือพุ่มไม้ไม่รู้อับไปแหละตาย โอเคค่ะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้หรืออยากให้เราคลิปอะไรเนี่ย ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ